ข่าวด่วนครับทุกคน ติ่งเกาหลีหันมาฟังเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากขึ้นจริงไหมครับ ล่าสุดนะทุกคนหลังจากที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการทำข่าวเพลงของค่าย วาย จี ครับ ที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง แฮชแท็ก หนึ่งในมาแรง และเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยหล่นมาอยู่ แฮชแท็ก อันดับที่สอง และตอนนี้เพลงน้องก็ยังครองอันดับที่สองอยู่นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดอุ้มอิ้มนะครับได้ไปไล่อ่านคอมเมนต์มากกว่า สี่ร้อย คอมเมนต์ครับที่เข้ามาคอมเมนต์โอ้โหหลากหลายความคิดเห็นมากๆ และทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิ้มเนี่ยดันนะครับไปใส่แฮชแท็กนะครับค่ายเพลง วาย จี นั่นเองครับทำให้ตอนนี้นะครับทุกคนติ่งเกาหลีเนาะเรียกได้ว่าติ่งเกาหลีก็ได้มาคอมเมนต์บอกว่าถึงจะชอบเพลงเกาหลีแต่ก็ฟังเพลงน้องเหมือนกันค่ะและบางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าเมื่อก่อนชอบเพลงเกาหลีมากๆตอนนี้หันมาฟังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยค่ะมันรู้สึกว่ารักประเทศไทยดีเออนี่นะครับเนาะก็นะหลากหลายความคิดเห็นและบางคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าเมื่อก่อนติดเกาหลีมากๆไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลีหรือเพลงเกาหลีติดค่าย Blackpink มากๆแต่ตอนนี้หันมาฟังเพลงหมอลำมากขึ้นแล้วก็ฟังเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยค่ะ เอฟ ซี ทั้งคู่นี่นะครับทุกคนคือตอนนี้ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเนี่ยจะโดนเปรียบเทียบไปยังศิลปินต่างประเทศแล้วนะเพราะว่าความดังของน้องเนาะความกระแสแรงของน้องนี่แหละครับทุกคนที่ทำให้อุ๋งอิ๋งเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนในประเทศไทยเองเนี่ยก็อึ้งในกระแสของน้องนะทุกคนที่น้องเนี่ยมีคนมา react ทั่วโลกกันเลยทีเดียวและตอนนี้น่าจะใกล้ๆร้อยช่องกันแล้วนะสำหรับคนที่ออกมา react น้องเนี่ยเยอะมากมายจริงๆครับอุ๋งอิ๋งมาสร้างปรากฏการณ์ครับทุกคนสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยซึ่งต้องบอกได้ว่าเพลงเนี้ยท้าทายความสามารถน้องมากแล้วก็ต้องเป็นคนลมยาวจริงๆขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะอุ๋งอิ๋งเป็นคนร้องเพลงแล้วลมยาวมากๆใครสังเกตเหมือนอุ้มอิ่มหรือว่าใครมีความคิดเห็นเหมือนอุ้มอิ่มคอมเมนต์มาได้อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ลมยาวแล้วก็สามารถร้องแบบทุกคนถ้าเป็นเราเราก็คงจะใจขาดแบบเฮือกแล้วอะแต่อุ๋งอิ๋งสามารถไปต่อได้ยาวๆครับทุกคนเราสังเกตเห็นหลายครั้งแล้วนะครับนี่แหละความสามารถพิเศษของน้องนี่แหละความสามารถของน้องเนาะที่ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยรักน้องมากมายขนาดนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวของเรานะครับนะต้องบอกได้ว่าตอนนี้นะครับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยทะยานสู่ตึงตึงตึงโอ้โหหก หกล้านแปดแสนแล้วครับทุกคน สุดยอดมากๆ แล้วก็ตอนนี้กำลังทะยานสู่ เจ็ด ล้านนะครับ ตอนนี้น้องก็ยังแฮชแท็กนะครับครอง สองในมาแรงอยู่นะทุกคน ซึ่งตอนนี้แล้วก็เพลงของทางด้านบอสโจนะครับ ของด้านบอสโจเนี่ยยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายตอนนี้อยู่ในแฮชแท็กอันดับที่สามนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะครับ นั่นก็คือเพลงภูมิรมตรมใจหล่นไปอยู่อันดับที่สี่เลยสำหรับภูมิรมตรมใจของน้องเพลงเพลงดาแล้วก็แม่จินตลานั่นเองครับทุกคน และตอนนี้ต้องบอกได้ว่าคนเนี่ยแห่กันมา cover เพลงน้องกันเยอะมากๆครับทุกคนเนาะล่าสุดอย่างน้องหมิวรัชดาพรนะครับ ซึ่งก็เป็นศิลปิน cover นะครับก็ได้มา cover เพลงน้องลงช่องนั่นเองครับทุกคนโหยอดวิวถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะ นะครับ ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งนะครับนะไม่ว่าจะ ทำอะไรนะตอนนี้ถือว่ามีความเคลื่อนไหวแบบ ตลอดเวลาจริงๆ แล้วก็ตอนนี้งานเข้าเยอะมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์งานไลฟ์สด งานโชว์ตัวต่างๆครับ ตอนนี้ แวะเวียนเข้ามาที่แบบว่ามาจองตัวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ถือได้ว่าเป็นปีทองของน้องจริงๆ แล้วก็เป็นปีทองของหมอลำเนาะทุกคนในปีนี้ น้องถือว่ามาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆครับทุกคนต้องบอกว่าคนที่ ถ้าเขานะครับมองมองพลังบวกเนี่ยเขาก็จะชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ส่วนใครที่มองเป็น เกินหน้าเกินตาอันนั้นก็คือในส่วนของเขาไป มันก็จะเป็นในใจของเขาไป แต่ในส่วนของเราเนี่ยเราเชียร์น้องเรารักน้องนะครับ เรารู้ว่าน้องเนี่ยมาสร้างปรากฏการณ์มาสร้างอาชีพ ให้กับเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ในวง แล้วก็เหล่าบรรดาคนรอบข้างน้องตอนนี้คือมีรายได้จากการทำ YouTube ไปหมด น้องมาทำให้คนทั่วประเทศไทยเนี่ยมีความสุข ในการรับชมน้องเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆครับทุกคน ซึ่งบางครั้งเนี่ยน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยดังแค่ไหนหรอกครับทุกคน แต่ว่าคนภายนอกเนาะอย่างเราเองเนี่ยเรารู้ อย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสไปสถานที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนรู้จักอุ้มอิ้มเพราะพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่อยมากๆ และวันนี้ก็มีนะครับ วันนี้ก็มีนะนั่นก็คือเป็นพนักงานเซเว่นนะครับเขาเอาของมาส่งอุ้มอิ้มพักอยู่คอนโดเนาะแล้วทีเนี้ยเขาก็เอาของมาส่งเขาก็อ้าวพี่อุ้มอิ้มทำไมได้มาพักตรงนี้ นะครับ แบบนี้เลยครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับนะมันเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็แฟนคลับของน้องเนี่ยตีเป็นวงกว้างด้วยความเป็นมหาชนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย ยอดคอมเมนต์นะครับอยู่ที่ สองแสนนะ แล้วก็คนกดไลค์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่ ซึ่งเพลงนี้มียอดคอมเมนต์มากกว่าเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านอีกนะครับนะ แล้วเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาในชุดของชุดหงส์นะครับ สวยมากครับทุกคนสวยมากเมื่อคืนนี้น้องมาในในชุดหงส์นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นชุดใหม่เนาะที่ทางพี่ที่อยู่ที่จังหวัด อุบลหรือเปล่าไม่แน่ใจที่มิ่มได้โทรไปสัมภาษณ์เนาะได้เป็นคนทำชุดให้น้องด้วยบอกว่าช่างเนี่ยยังตื่นเต้นเลยที่ทำเพลงให้กับซุปตา แล้วก็เมื่อคืนนี้ใส่ชุดหงส์สวยงามมากๆนะครับ สำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ แล้วก็ต้องบอกได้ว่า ในช่วงนี้มีงานทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกทุกคนขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่แบบว่า ไม่ว่าจะออกงานแค่ไหนอะเสียงไม่มีตกอะ เสียงเสียงน้องมาเกินตลอดเราก็งงเหมือนกันนะ ปกติคนที่แบบออกงานบ่อยๆแบบอุ๋งอิ๋งเนี่ยจริงๆเสียงก็ต้องแบบ มีหายบ้างเนาะมีหายบ้างแต่อันนี้คือมาเต็มตลอดสำหรับลูกสาวของเรานะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือแบบสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกได้ว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนมีแฟนคลับเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น คนที่ชอบฟังเพลงเกาหลี ก็หันมาฟังเพลงน้องเยอะเช่นเดียวกันนะครับทุกคนเนาะวันนี้มิมก็เลยเอาอยากเอานำข้อนี้มาเสนอครับว่า ติ่งเกาหลีก็หันมา รักน้องเพิ่มขึ้นนะครับนะซึ่งต้องบอกได้ว่าน้องคนเกาหลีกับคนที่แบบอยู่ภาคอีสานเนี่ยก็เยอะเหมือนกันอย่างเพื่อนอุ้มอย่างเงี้ยเพื่อนอุ้มอิ่มอย่างเงี้ยครับก็มีคนหนึ่งที่เป็นภาคอีสานแล้วก็ชอบเพลงเกาหลีมากๆแล้วก็ฟังเพลงหมอลำไปด้วยแบบเนี้ยมีแล้วก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะก็สำหรับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆก็ส่งกำลังใจไปให้อุ๋งอิ๋งด้วยก็แล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้สวยมากต้องต้องยกความดีความชอบให้พี่แองจี้นะกับการแต่งหน้าทำผมนะครับซึ่งเข้ากับชุดมากๆเมื่อคืนนี้น้องใส่ชุดไม่ใช่ชุดหงส์ดิชุดเอ่อนกยูงเออสวยงามมากๆเลยเมื่อคืนนี้นะครับน่ารักมากๆจริงๆแล้วก็ได้รางวัลน้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมากๆนะสำหรับวันนี้นะทุกคนอุ้มอิมอุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยกำลังจะบอกว่าอุ้มอิมเพชรบ้านแพง <laughs> อุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยครับทุกคนวันนี้อุ้มอิมไปจัดรายการนะครับที่คนลุกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม นะครับมีคนลุกทุ่งไลฟ์ด้วยเนาะไปขอกันผ่านคนลุกทุ่งไลฟ์ได้เดี๋ยวอุ้มอิมก็จะแชร์ลงแฟนเพจของตัวเองฝากทุกคนไปขอเพลงน้องให้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งด้วยนะตอนนี้เป็นเพลงที่ถูกขอมากที่สุดนะครับในคนลุกทุ่งนะครับทุกคนคนลุกทุ่งก็คือเป็นโอ้โหคลื่นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับคลื่นวิทยุที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ขอให้น้องได้ขึ้นชาร์ตนะครับทุกคนหลังจากที่พี่ปามี่เนาะครองชาร์ตอันดับหนึ่งมาค่อนข้างที่จะยาวนานเหมือนกันหวังว่าใน week นี้จะเป็นเอื้อนฮักนางเอกน้อยนะครับ